เรือบรรทุกเครื่องบินลำใหม่ล่าสุดของกองทัพเรืออังกฤษนะคะ Prince of Wales นั่นแหละค่ะ ประสบปัญหาขัดข้องนะคะ ระหว่างทางที่จะไปซ้อม F สามสิบห้า ร่วมกับสหรัฐ แล้วก็นาโต้แล้วก็แคนาดานะคะทำให้ต้องจอดระหว่างทางค่ะ แล้วก็ส่งนักประดาน้ำลงไปดูนะคะ เพราะว่ามีปัญหาเกี่ยวกับทางด้านใบพัดทางกาบเรือขวาล่ะค่ะ เรือลำนี้นะคะ เป็นความหวังของกองทัพเรืออังกฤษทีเดียวละค่ะ ในการที่จะสร้างกองทัพเรือแห่งอนาคตนะคะ เพราะว่าเรือลำนี้เนี่ยออกแบบมาเพื่อที่จะให้ใช้กับ F สามสิบห้า โดยเฉพาะนะคะ แล้วก็ตั้งเป้าเอาไว้ว่าจะใช้ เอ ไอ แทนลูกเรือด้วยล่ะค่ะ ก็เป็นความหวังทีเดียวนะคะ แต่จะไปถึงฝั่งฝันหรือไม่ก็ต้องคอยเอาใจช่วยค่ะ เพราะว่าเรือลำนี้นะคะ มีปัญหาตั้งแต่เปิดตัวแล้วล่ะค่ะ คงจำกันได้นะคะ เมื่อช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ย ก็มีภาพน้ำที่ไหลท่วมลงมาเป็นน้ำตกเลยนะคะ ในห้องนั่งเล่นบนเรือค่ะ โซฟงโซฟาเปียกกันหมดเลย คงจะจำภาพนั้นกันได้นะคะ แล้วก็เรือลำนี้ก็มีปัญหาต่างๆด้วยล่ะค่ะ ถึงแม้ว่าจะได้รับการแก้ไขมาแล้วก็ตาม แต่ล่าสุดพอออกทะเลจริงนะคะ จะต้องไปซ้อมรบร่วมเนี่ย ก็เกิดปัญหาซะแล้วล่ะค่ะ เท่านี้นะคะ ทางด้านของสื่อต่างประเทศต่างๆเลยค่ะ ก็ได้รายงานตรงกันนะคะ ถึงเรือบรรทุกเครื่องบินลำใหม่ล่าสุด ใหญ่ที่สุดแล้วก็ทันสมัยที่สุด เอช เอ็ม เอส Prince of Wales ของกองทัพเรืออังกฤษนะคะ ประสบเหตุขัดข้องค่ะ ก่อนที่จะในระหว่างที่จะไปซ้อมรบร่วมกับนาโต้สหรัฐแล้วก็แคนาดานะคะ โดยอ้างแหล่งข่าวสื่อ South China Morning Post นะคะ ก็ได้รายงานค่ะว่าจำเป็นที่จะต้องส่งนักประดาน้ำลงไปดูนะคะ หลังจากที่มีกำหนดจะต้องเข้าร่วมซ้อมกับสหรัฐเป็นเวลา สาม เดือนด้วยกันค่ะ เรือบรรทุกเครื่องบิน เอช เอ็ม เอส Prince of Wales ของกองทัพเรืออังกฤษเนี่ยนะคะ ประสบปัญหานอกชายฝั่งทางตอนใต้ของอังกฤษค่ะ ไม่นานนะคะ หลังจากเริ่มออกเดินทางเพื่อที่จะไปซ้อมรบร่วมกันเนี่ยแหละค่ะ เรือลำนี้นะคะ มีขนาดใหญ่ถึง หกหมื่นห้าพัน ตันค่ะ เป็นเรือลำที่ใหญ่ที่สุด เรือบรรทุกเครื่องบินลำใหญ่ที่สุดของอังกฤษ แล้วก็มีความทันสมัยที่สุดของกองทัพเรืออังกฤษด้วยล่ะค่ะ เดินทางออกจากฐานทัพเรือพอร์ตสมัธแฮมเชียร์เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาก่อนที่จะเกิดปัญหากลไกอุบัติใหม่แล้วค่ะ โดยเว็บไซต์ Navy Lookout นะคะ ได้รายงานว่าเรือบรรทุกเครื่องบินลำดังกล่าวเนี่ยเกิดความผิดพลาดทางเทคนิคที่สำคัญที่รายงานยังไม่ได้รับการยืนยันแล้วก็ระบุข้อมูลที่มากพอนะคะ แต่เบื้องต้นเนี่ยรู้ถึงความเสียหายต่อเพลาใบพัดกับเรือขวาค่ะ โดยเหตุเกิดมาตั้งแต่วันศุกร์ที่ ยี่สิบหก ที่ผ่านมาแล้วนะคะ โดยราชนาวีอังกฤษก็ยังไม่สามารถที่จะให้รายละเอียดเพิ่มเติมได้ค่ะ เรือดังกล่าวนะคะมีมูลค่าสูงถึง สามพัน ล้านปอนด์หรือว่า สามจุดห้า พันล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ ออกแบบมาเพื่อที่จะให้ใช้กับเครื่องบินรบรุ่นทันสมัยที่สุดอย่าง เอฟ สามสิบห้า บี Lightning ค่ะโฆษกของกองทัพเรือได้กล่าวนะคะว่าเรือหลวง Prince of Wales เนี่ยแหละค่ะจะข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกนะคะเพื่อทำงานร่วมกับกลุ่มของสมาชิกนาโต้เนี่ยแหละค่ะกำลังถูกผลักดันนะคะให้ใช้เทคโนโลยีไร้คนขับค่ะแล้วก็ทำงานร่วมกับเรือบรรทุกเครื่องบินชั้น Queen Elizabeth นะคะแล้วก็ เอฟ สามสิบห้า บี โดยที่ไม่มีลูกเรือนะคะเพื่อที่จะเดินหน้าให้เป็นกองทัพเรือแห่งอนาคตค่ะโดยเรือหลวง Queen Elizabeth เนี่ยนะคะเปิดตัวในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ ส่วนเรือหลวง Prince of Wales เนี่ยนะคะก็เปิดตัวในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ สามารถรองรับลูกเรือได้มาก หนึ่งพัน คนต่อลำนะคะ บรรทุกเครื่องบินได้มากกว่า หกสิบห้า ลำค่ะ ซึ่งรวมถึงเครื่องบินขับไล่ Lockheed Martin เอฟ สามสิบห้า ด้วยนะคะ ก่อนหน้านี้ก็มีข่าวโด่งดังไปทั่วโลกเลยละค่ะ เกี่ยวกับน้ำท่วมบนเรือนะคะ ก่อนที่จะได้รับการแก้ไขในที่สุดละค่ะ